มาในหนึ่งบล็อกค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ สามตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต่ายนะคะ จากเพจ isuzu ต่ายนะคะ สาขาปทุมธานีนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนเนาะ
มาตรฐานเนี่ยตอนนี้ หมดทุกรุ่นแล้วนะคะขายหมดทุกรุ่นแล้วไม่เหลือทุกรุ่นนะคะแต่ว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็จะพามาดูรถนะคะ ตัวสี่ประตูนะคะ หนึ่งจุดเก้า L D A นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเรามีทั้งหมดถึงสามสีเลยนะคะ จะมีสีขาว สีบรอนซ์แล้วก็สีดำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าถ้าได้ยินเสียงชัดเจน คอมเมนต์มาบอกต่ายหน่อยนะ พอดีว่าวันนี้ต่ายไลฟ์อยู่ที่ที่บูธนะคะ บูธอยู่ในห้างบิ๊กซีนะคะ เสียงรอบนอกเสียงอาจจะค่อนข้างดังหน่อยต่ายเลยไม่แน่ใจว่าคนที่กำลังดูไลฟ์อยู่ลูกค้าที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันบ้างเนอะเข้ามาพูดคุยกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาเดินดูรถคันนี้เลย คันด้านหลังคันนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโปรต่ำสุดของเรานะคะ ที่เราทำอยู่นะตอนนี้นะคะ โปรต่ำสุดของเราจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะคะสองคือเป็นรถเดิมๆนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ จัดโปรต่ำสุดเลยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ค่างวดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่รู้สึกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ยค่างวดมันเยอะเกินนะคะ ลูกค้ามีกำลังในการที่จะจ่ายเงินออกรถเพิ่มนะคะ ลูกค้าสามารถจ่ายเพิ่มอีกเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ จาก สองหมื่นเก้าพัน เป็น สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ค่างวดจะเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ นี่ค่ะได้เป็นตัว L D A นะคะ รุ่นนี้อย่างที่ต่ายบอกนะคะ รุ่นนี้อย่างที่ต่ายบอกเราจะมีทั้งหมดสามสี คือสีขาว สีบรอนซ์นะคะ แล้วก็สีดำนะคะ แต่ว่าตัวที่อยู่ในไลฟ์วันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นรถ Isuzu นะคะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L D A เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นโฉมของ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แต่ว่าปีผลิตเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะมันถูกผลิตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Double Dimension นะคะ ก็คือเป็นแบบ สองชั้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแบบเหมือนหู เหมือนจมูกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบแบ่ง layer ชั้นบนชั้นล่างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีลาย Kevlar นะคะ จะมีลาย Kevlar แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือโซนของกระจังหน้านะคะ จริงๆแล้วราคาที่มันปรับขึ้นมานะคะ กับออปชันที่เปลี่ยนเนี่ยคือคือเปลี่ยนไม่ได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ไฟหน้าก็เป็น bi-beam แอล อี ดี เหมือนเดิมนะคะ ปรับสูงต่ำ ได้นะคะ ในหลอดเดียวกันนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกจะไม่ใช่ แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบหลอดไฟนะคะ ที่มองเห็นหลอดไฟข้างในนะคะ จะเป็นแบบสีส้มๆนะคะ แต่ว่าสามารถ อัปเกรดเป็น เป็น แอล ดี เอ ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเจมส์คุณเจมส์เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวโทรหานะ พอดีมีเรื่องมีเรื่องจะคุยอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตัว แอล ดี เอ นะคะ นี่ค่ะก็จะมี Daylight นะคะส่องสว่างตลอดทั้งวัน นี่ค่ะ ล้อก็เป็นล้อลายเดิมนะคะ ล้อเป็นล้อลายเดิมนะคะ ไซส์เดิมเลยนะคะ เป็นขอบ สิบหก นะคะ นี่ค่ะ เป็นขอบ สิบหก นะคะ หน้ายางก็จะอยู่ที่ สองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ นี่ค่ะ นี่ ก็จะมีสติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์ตัวนูนนะคะ เป็นโครเมียมตัวนูนแบบนี้ Cab four นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยว นี่ค่ะ สี่ประตูนะคะ เครื่องพันเก้าภาษีไม่แพงนะคะ ที่ดึงมือเปิดนะคะ รอบคันเลยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ที่ดึงมือเปิด นี่ค่ะ นี่ ตามโปรโมชั่นนะคะ สองหมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน พวกนี้นะคะ แต่มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะ พวกประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันศาสตร์กระบะไลเนอร์นะคะพ่นกันสนิมเคลือบสี พวกนี้แต่มีให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพ นี่ค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็กันชนก็จะมาแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้กันชนไม่ได้ built-in ติดกับตัวรถนะคะ เป็นกันชนแยกนะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ ถอดออกได้เลย นะคะ ถอดกันชนออกได้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะก็มีเปลี่ยนกรอบนะคะ เป็นกรอบสีเทาๆนะคะ กับราคาที่ปรับขึ้น ห้าพัน บาท ราคาที่ปรับขึ้นกระจุ๋มกระจิ๋ม ห้าพัน บาทก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เปลี่ยนครอบไฟท้าย แล้วก็เปลี่ยนลายเบาะนะคะ หลักๆเลยเปลี่ยนเท่านี้นะคะ นี่ค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้ แล้วก็มีตัวไล่ฝ้าให้นะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ เสียงอาจจะตีกันหน่อยนะคะ เพราะว่า ไลฟ์พร้อมกัน นี่ค่ะ แผงประตูก็เป็นแบบเดิมนะคะ เป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะคะ แอล อี ดี ก็ยังคงไม่ได้ ทำเบาะหนังให้นะคะ เป็นเบาะผ้าเหมือนเดิม อ่ะ นี่ นี่คือลาย นี่คือลายของเบาะที่เปลี่ยนไปนะคะ เป็นวัสดุเดิม เป็นวัสดุเดิมแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนลายเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ วัสดุเดิมแต่ว่าเปลี่ยนลายนะคะ คอนโซลหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction ตรงพวงมาลัยให้แบบนี้นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นแบบเดิมๆแหละนะคะ เป็นแบบเดิมๆอย่างที่เราเคยเคยเห็นกันในในรุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะ จอก็จะเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วแบบทัชสกรีนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแผงแอร์ด้านล่างนะคะ เกียร์ก็จะเป็น หก เกียร์แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือ คือภายในนะคะ คือภายในนะคะ มีปุ่มปรับระดับไฟให้นะคะ มีปุ่มปรับระดับไฟให้ นี่ค่ะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านด้านห้องโดยสาร ห้องโดยสารแถวหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะเหมือนกันนะคะ หน้าหลังเบาะเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ไม่ได้มีแอร์หลังมาให้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าอยากเพิ่มเติมก็คือ จ่ายเงินเพิ่มได้เลย <laughs> ราคาไม่แพงนะคะ ทุกอย่างแต่ทำเป็นงานแท้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีพอร์ตเอ่อมีพอร์ตชาร์จแบตนะคะ เป็นหัว ยู เอส บี แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แถวหลังก็คือไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ชาร์จแบตได้เลยนะคะ มีไล่ฟงไล่ฝ้าให้นะคะ นี่ค่ะ กับโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะเอ่อถ้าถ้า สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย คือลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนที่แบบว่าสะดวกที่จะเพิ่มเงินดาวน์นะคะ สามารถจ่ายเพิ่มอีก สองหมื่น เป็น สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าจะใช้เงินออกเอ่อจะจะใช้เงินผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับตัว แอล ดี เอ นะคะ อุปกรณ์ อุปกรณ์ทุกอย่างแต่มีให้ครบหมดเลยนะคะ พวกประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะกรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันสาดกระบะไลเนอร์นะคะพ่นกันสนิมเคลือบสีค่าจดทะเบียนพวกนี้แต่มีให้ครบหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้รถครอบครัวนี้ไว้ใช้งานนะคะ สามารถทักแชทหาต่ายได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าภาษีปีแรกเราจะทำเรื่องฟรีให้ตามแพ็กเกจนะคะ ปีต่อไปก็ไม่แพงนะคะ ภาษีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทเท่านั้นเองนะคะ ในปีต่อไปนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ Cab Cab โฟร์ นะคะ รถครอบครัวนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหน แบบไม่อยากได้หน้านี้เลย หน้านี้มันเอาไปแล้ว ไม่อยากได้หน้านี้นะคะ อยากได้แปลงหน้า Mu-X นะคะต่ายก็จัดให้ได้เหมือนกันนะคะ ทักแชทเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ บอกว่าน้องต่ายพี่อยากได้รถ Cab โฟร์ แต่ว่าพี่อยากได้เป็นแปลงหน้า Mu-X ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่ายจัดให้นะคะ ไฟเดิมต่ายคืนให้นะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นหน้า Mu-X นะคะ ไฟเดิมต่ายคืนให้ แต่ ถามว่า turn ได้หรือเปล่า อันนี้ turn ได้นะคะ ถ้าเป็นตัว L D A ขึ้นไปเนี่ย เราจะรับ turn ชุดไฟในตัวเตี้ยนะคะ อยู่ที่ หมื่นหกพัน ไม่เกิน หมื่นแปดพัน นะคะ turn ได้ แต่ถ้าเป็นตัวยกสูงเรารับ turn หมื่นแปดพัน ไม่เกิน สองหมื่น นะคะ แต่ว่าเงินออกรถก็จะต่างกันไปนะคะ อย่างอันนี้มันเป็นโปร เป็นโปรเริ่มต้นเนาะ เป็นโปรเริ่มต้น เป็นโปรรถเดิม รถเดิมๆนะคะ สองหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็น สี่หมื่นเก้าพัน ค่างวดจะเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เพิ่มสอง เพิ่ม สองหมื่น นะคะ เงินดาวน์ลดไปเดือนละ แปดร้อยแปดสิบสี่ เดือนคูณเข้าไปนะคะ เป็น เป็นเงินก็เยอะเหมือนกันนะ กับ กับเงินดาวน์ที่ลูกค้าจะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ตอนนี้นะคะ เพจของเราซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ แต่ว่าก็ต้องคุยกันตรงๆเนาะ มันก็ยังมีอาชีพเฝ้าระวังอยู่นะคะ ก็ทักแชทเข้ามาสอบถามเข้ามาปรึกษาในเรื่องของอาชีพในเรื่องของไฟแนนซ์ได้นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งจุดเก้า L D A นะคะ อยากดูรถรุ่นไหนนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ต่ายยินดี พาไปดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ ต่ายจะมีเอารถตัว สามจุดศูนย์ เอส นะคะ ต่าย ต่ายฝากบอกทางหน้าไลฟ์หน่อยเผื่อ เผื่อใครกำลังหาอยู่นะคะ ตอนนี้ต่ายจะเอารถตัว สามจุดศูนย์ เอส สีเทาแลมโบนะคะ ไปแปลงหน้า แปลงหน้าเป็นตัวยกสูง แปลงหน้าเป็นตัว Highlander นะคะ น่าจะเอาไปแปลงอยู่วันสองวันนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารถเสร็จแล้วยังไงนะคะ ต่ายจะมาถ่ายรูป แล้วก็เอามาลงหน้าเฟซอีกทีนึงนะคะ เผื่อท่านอื่นสนใจที่อยากได้รถแบบนี้เอาไว้ใช้งานนะคะอ่ะวันนี้เราก็ไลฟ์กันพอสมควรแล้วนะคะ สิบ นาที ต่ายฝากโปรโมชั่นรถรุ่นนี้เอาไว้ด้วยนะคะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L D A นะคะ ต่ายจัดโปร สองหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าเกิดว่าใช้เงินออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างต่ายมีให้ครบหมดเลยนะคะ พวกประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันสาดกระบะ liner นะคะพ่นกันสนิมเคลือบสี นะคะ ค่าจดทะเบียน ค่ามัดจำป้ายแดง คือลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ ลูกค้ามีหน้าที่จ่ายเงินดาวน์กับเงินจองเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้ามีหน้าที่จ่ายเงินดาวน์กับเงินจองเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ จองออนไลน์เนี่ยลูกค้าจองขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เงื่อนไขการจองออนไลน์เนี่ยลูกค้าสามารถโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ ฉะนั้นสบายใจได้เลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินถึงบริษัทแน่นอนนะคะ แล้วก็ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้นอกพื้นที่นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ยังไงแต่ฝากโปรโมชั่นแล้วก็ฝากเพจของต่ายเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ขอบพระคุณมากจริงๆอ่ะวันนี้ต่ายก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะ ไปก่อนเจอกันวันหลังค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ